เจ้าที่แรงมาก โบว์ เมลดา โผล่ถามอาเล็ก เอาคู่มือใส่เสื้อไหม หลังอวดหุ่นแซ่บขับรถ เรียกได้ว่าช่วงนี้ความฮอตของพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชกำลังพุ่งแรงแบบหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะงานละครหรืออีเวนต์ต่างๆ ก็วิ่งเข้ามาชนิดแน่นตาราง แต่ต่อให้งานจะแน่นแค่ไหน เจ้าตัวก็ยังไม่ลืมดูแลรูปร่าง และมักจะมีโมเมนต์โชว์หุ่นฟิตๆให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันอยู่เสมอ จนหลายคนอดแซวไม่ได้ว่าสงสัยพ่อหนุ่มคนนี้จะลืมวิธีใส่เสื้อไปแล้วหรือเปล่า ล่าสุดอเล็กก็ได้โพสต์ภาพอวดหุ่นสวยๆ พร้อมท่าทางสดใสชูสองนิ้วและรอยยิ้มอารมณ์ดี ที่เรียกว่าภาพเดียวก็ทำเอา ไอ จี แทบแตก ยอดไลค์และคอมเมนต์พุ่งแบบรวดเร็วสุดๆ แต่สิ่งที่ถูกพูดถึงหนักมากคือคอมเมนต์จากเจ้าของตัวจริงอย่างนางเอกสาวสุดน่ารักโบเมลดา ที่รีบมาคุมอุณหภูมิความฮอตของแฟนทันที โดยโบได้คอมเมนต์แซวแบบน่ารักน่ารัก แต่ก็ทำเอาคนอ่านแอบสะดุ้งแทนอาเล็กเบาๆว่าเอาคู่มือใส่เสื้อป้าเหมือนจะลืมวิธีใส่มาสักพักละ ซึ่งงานนี้หนุ่มอาเล็กก็ได้เข้ามาแก้ตัวว่าเสื้อมันเปียกกลัวไม่สบาย ทำเอาแฟนๆแห่แซวโบกันยกใหญ่ว่าเจ้าที่แรงมากแม่ เพราะดูเหมือนอาเล็กจะแพ้ความฮอตเกินลิมิตจนว่าที่ภรรยาในอนาคตต้องรีบเข้ามาเบรกก่อนจะถอดหนักกว่านี้อีก ถือเป็นโมเมนต์หวานๆกวนๆที่ทำเอาคนโสดใจละลายไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่ที่มักมีโมเมนต์หวานๆมาอวดชาวเน็ตอยู่ตลอดจริงๆ แต่เมื่อพูดถึงอนาคตอเล็กก็ได้ให้คำตอบอย่างจริงใจว่าปักคนนี้ไว้ตั้งนานแล้วรอแค่จังหวะเท่านั้น
ก็ปักมาตั้งนานแล้วเออก็ให้รอให้ถึงจังหวะครับผมเดี๋ยววันไหนมันได้มันพร้อมมันมันจะถึงเวลานั้นจริงๆทุกคนก็คงเห็นเอง
และถึงแม้อเล็กจะยืนยันว่าพร้อมมากสำหรับการสร้างครอบครัวกับโบ แต่ก็ไม่เคยเร่งหรือกดดัน เพราะเข้าใจว่าโบอยากโฟกัสงานก่อน ส่วนสาวโบเองก็เคยบอกว่าหากจะมีงานแต่งจริงๆ ก็คงจะเป็นช่วงอายุ สามสิบ ขึ้นไป แต่ถ้าเป็นเรื่องคู่ชีวิตแล้วล่ะก็คนนี้แหละใช่แน่นอน เพราะทั้งคู่พูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันมาตลอด อีกทั้งครอบครัวของทั้งสองก็สนิทสนมอบอุ่น แม่ของอเล็กเอ็นดูโบมาก ส่วนแม่ของโบก็รักอเล็กไม่น้อย โดยเฉพาะวันแม่ที่ผ่านมาตอนที่โบไม่อยู่เมืองไทย อเล็กก็ยังเป็นคนถือพวงมาลัยไปกราบคุณแม่แทน สมกับที่ว่าไม่ได้จะมาแย่งโบจากแม่ แต่จะช่วยแม่ดูแลน้อง แบบนี้จะไม่ให้คุณแม่ปลื้มได้ยังไงล่ะคะ
ลูกเขยไหมคะความจริงแม่แบบไม่อยู่
อีกทั้งคนรอบตัวต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อสองคนนี้อยู่ด้วยกันคือเคมีเข้ากันที่สุด เป็นคู่ที่ศีลเสมอกันแบบแท้จริง คบกันหลายปีแต่ความหวานไม่เคยลดลงเลย ราวกับเป็นวาสนาที่พาให้ทั้งสองคนที่ตั้งใจรักมาเจอกันอย่างลงตัวมาก แม้แรกๆโบจะมีเขินอยู่บ้าง แต่ตอนนี้คือสู้เต็มที่ แถมอวดแฟนแบบไม่มีกั๊กจนหลายคนเอ็นดูความน่ารักของเธอไม่ไหวและดูเหมือนอเล็กเองก็หลงแฟนแบบถอนตัวไม่ขึ้นเหมือนกัน แถมยังยกระดับมาตรฐานแฟนหนุ่มให้คนอื่นๆต้องยอมใจ จากเดิมที่ไม่ชอบดอกไม้เพราะคิดว่าสิ้นเปลือง แต่พอรู้ว่าโบชอบก็จัดให้ทุกเทศกาล บางวันไม่ว่างยังฝากคนอื่นเอาไปให้ เพราะแค่เห็นแฟนมีความสุขเขาก็บอกว่าคุ้มแล้วทุกอย่าง
จากพี่อรทรด นะคะพี่บี เอ้ยยังไง รับบทนางส่งดอกไม้ปะ ว่าแล้ว
แบบนี้ใครจะไม่อิจฉาไหวคะ บอกเลยว่าคู่นี้หวานเกินต้านจริงๆ